สวัสดีครับทุกคนครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชม แดดลมลมตกกลับมาบ้านหมู่หาแนวอยู่แนวกินครับ ได้ เนื้อมาครับเนื้อไอ้ตวน ใบบัว ครับ จิมักเอาไปย่างจิเฮ็ดก้อยเนื้อย่างครับไปเฮ็ดกันเลยครับ มักเนื้อมีรสชาตินะครับ ผงนัว ซอสฝาเขียว ยำเข้ากัน เดี๋ยวไปย่างครับ ไฟแดงแล้วครับลงไปเลย หมักไปแล้วจะย่างแบบมีเดียมมีเดียมครับ ต้องใส่ไฟแห้ง นะครับย่างแป๊บเดียวครับ ย่างแล้วล่ะครับเนี่ย มาหั่นกันเลย
บางทีมันจะได้ดู
หั่นก็จะไปก้อยครับ ถึงขั้นตอนการปรุงครับ ไป ผงนัว พริกป่นครับ พริกจวดรส ข้าวคั่วครับ หอมๆเลยน้ำปลา นิดเดียวพอครับดีครับ ใส่ลงไป ขมตายบ่เอาเรื่องด้วยนี่นะครับมีดีก็ต้องใส่ครับ หอมแดงครับ พริก แล้วก็ใบมะกรูดซอย คนเข้ากันครับต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งครับลงไป แล้วก็สะระแหน่ คลุกเข้ากันคนเข้ากัน
จะให้แม่อร่อยหรอ
ย่างก้อยขมๆครับ
ชอบอันนี้นะอาจารย์ว่ามัน
เสร็จแล้ว ใส่จานเลยครับ
มันทัน
เทลงถาดครับ
ไม่ทันมันหรอก
พร้อมเสิร์ฟ โอ้แรงๆครับ
อร่อยอร่อย
แดดลมลมตกวันหยุด
ดูสีอะไรดี
ย่างเนื้อ ก้อยขมๆครับเสร็จแล้วล้างคอครับน้ำลำไยไป โอ้ย ไปกินครับ บางคนถามมาเป็นยังผมก็มากินเนื้อ ครับผมมากินเนื้อเพราะผมมากินกระดูก ไปครับ คำใหญ่ๆเลย โอ้ยคำใหญ่ครับมัน ขม ขมลำครับ ยอด สุดยอด สุดยอดความอร่อยครับ แค่กินมาครับแซ่บขอบคุณทุกคนครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ